คะ
โอเคนะครับ เอาล่ะอันนี้ก็คือนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ตอนนี้มีการลงสนามและมีการวอร์มไปแล้วนะครับ เราก็มีนักพากย์อีกเช่นเคยนะ
น่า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 
และนักพากย์ของเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาแบดมินตันคลุกคลีอยู่ในวงการนี้มานานนะครับ เจนนี่ปันนะนะ
ทำไมทำไม
อีกแล้วเหรอ
เราเชี่ยวชาญทุกกีฬาเลย
ดิฉันถนัดตีค่ะ
อ๋อถนัดตีตี
ลูกขนไก่ไม่ได้เตรียม
ไม่รู้ว่าไปทางไหน
อ่ะ
ไม่รู้ไปทางตีแบบ
ตีแบด
พ่อแม่
อ๋อพ่อแม่
ไม่ได้ไม่ได้
นะ และคุณนีอ้าวคุณนีโอ
นี่ดิฉันมีคู่หูนักพากย์คนใหม่ค่ะ
นี่คุณนีโอเมื่อสักครู่ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย ลงมาภาคแล้วสปีดแรงจริง
ผมช่ำชองในวงการแบดมานาน ค่ะ
เหรอ
แบตอะไรคะ แบตเตอรี่
อ๋อครับผม ได้ไม่คิดว่าจะเล่นไง
ครับ
เออ ขอโทษกันเลยเลยไม่ได้ชม
ไม่และตอนเนี้ยนีโอยังไม่หายหน้าซีดเลยค่ะเมื่อกี้มาอ่ะเราพูดถึงเกมเมื่อสักครู่หน่อยเป็นยังไง.
ใช่